ส่อง 11 ผู้เล่นตัวจริง และแผนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าหากได้ดอนนี่ ฟานเดอเบกและจาดอน ซานโช ความเคลื่อนไหวของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีข่าวว่าใกล้จะคว้าตัวดอนนี่ ฟานเดอบีคกองกลางดีกรีทีมชาติฮอลแลนด์ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเข้ามาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเต็มทีด้วยสนนราคาค่าตัว 40 ล้านยูโร นอกจากนี้ยังมีข่าวพัวพันกับเจดอน ซานโชปีกทีมชาติอังกฤษของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ติดปัญหาตรงค่าตัวที่ดอร์ทมุนด์ตั้งเอาไว้สูงกว่า 100 ล้านยูโรทำให้ดีลไม่มีความคืบหน้ามากเท่าที่ควร อย่างไรก็ตาม The Express สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษออกมาลองคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงในระบบ 4-2-3-1 หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถคว้าตัวทั้งฟานเดอร์บีกและซานโชมาร่วมทีมได้สำเร็จ เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูยังคงเป็นดาวิด เดเคอาแม้ว่าพวกเขาจะเพิ่งต่อสัญญากับดีนเฮนเดอร์สันจอมหนึบฝีมือดีชาวอังกฤษก็ตาม แนวรับ 4 คนจากซ้ายไปขวาประกอบไปด้วย ลุคชอ แฮร์รี่แม็กควาย วิกตอร์ ดินเดเลฟ และอารอน วานบิซาก้า ขยับมาที่คู่มิดฟิลด์ดอนนี่ ฟานเดอบีกที่มีความขยันและสามารถทำได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับจะยืนคู่กับพอล ป็อกบาและใช้บรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นกองกลางตัวรุก ขนาบข้างด้วยปีกซ้ายและปีกขวาอย่างมาคาแรชฟอร์ดและเจดอน ซานโชส่วนหน้าที่ลัดตะข่ายตกเป็นของอองโตนี่ มาซิยาว ผีจะเล่นอย่างไรหากได้ฟานเดอบีกมา เมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงเช้าวันอาทิตย์จู่ๆข่าวระหว่างดอนนี่ ฟานเดอบีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เงียบไปนานก็กลับมาระอุแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ทว่าสิ่งที่ต่างออกไปทุกทีและทำให้สาวกอสูรแดงหัวใจพองโตนั่นก็เพราะข่าวระลอกนี้ไม่ใช่เรื่องที่สื่อพากันปั้นแต่งอีกต่อไปแล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลล้วนมาจากสื่อระดับสูงทั้งนั้น ขณะที่กุนซืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอย่างเอริกเทนฮากก็ออกมายืนยันว่าลูกทีมคนเก่งกำลังจะอำลาถิ่นโยฮันครัฟอารีนาจริง และโอกาสที่จะย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงมีแค่ไหนหรือจะเข้ามามีบทบาทในทีมของโอเลกุน่าโซชาเช่นไรวันนี้เราจะพาทุกท่านไปหาคำตอบกันครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนเดอะเทเลกราฟสื่อระดับท็อปของฮอลแลนด์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับบาร์เซโลนาคือ2สโมสรที่ให้ความสนใจในตัวของฟานเดอบีกอยู่ก่อนที่ต่อมาทางเคราร์ดโมเรโนผู้สื่อข่าวจาก RAC1 และฟาบิซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดในตลาดซื้อขาย จะแท็กทีมกันออกมายืนยันว่าเจ้าบุญทุ่มไม่ได้มีดาวเตะฮอลแลนด์อยู่ในลิสต์เสริมทัพแล้วและค่าตัวที่อาแจ็คต้องการก็อยู่ที่ 40 ล้านยูโรเท่านั้น นอกจากนี้เทนฮากยังออกมากล่าวถึงสาเหตุที่ไร้ชื่อของฟานเดอร์บีกในเกมอุ่นเครื่องกับแฟรงก์เฟิร์ตด้วยว่า ความจริงที่ว่าดอนนี่ไม่ได้ลงเล่นนั้นบ่งบอกถึงทิศทางที่จะเกิดขึ้น คำขอที่จะไม่ให้เขาลงเล่นไม่ได้มาจากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดโดยเฉพาะเราทำอย่างนั้นร่วมกัน มีการทำข้อตกลงเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมและถ้ามันมีความเป็นไปได้คุณก็ต้องให้ความร่วมมือด้วย ไม่เพียงเท่านั้นบรรดานักข่าวระดับสูงทั้งไซมอนสโตนจาก BBC ไซมอนพีทจาก Press Association โอริโอโดเมเนกจากคาตาลุญญาเรดิโอ ไมค์เฟอร์ไวจากเดอะเทเลกราฟและโรมาโนก็ต่างพากันพาเหรดออกมายืนยันว่าปีศาจแดงกำลังจะปิดดีลการซื้อขายได้แล้ว จากข้อมูลทั้งหมดทำให้ฟันธงได้เลยว่าแฟนผีจะได้ยินข่าวดีในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ฟานเดอร์บีคสามารถเล่นได้ทุกบทบาทในแดนกลางตั้งแต่การยืนสกรีนหน้าแผงกองหลังไปจนถึงการปั้นเกมด้านหลังกองหน้า ทว่าตำแหน่งที่ทำให้เจ้าตัวเฉิดฉายมากที่สุดคือตำแหน่งหมายเลข 8 หรือมิดฟิลด์ตรงกลางนั่นเอง ดาวเตะวัย 23 เป็นผู้เล่นในสไตล์ box to box จุดเด่นอยู่ที่การสร้างโอกาสในจังหวะสุดท้ายและการเคลื่อนที่ยามไม่มีบอลทว่าแม้เจ้าตัวจะมีการจ่าย key pass ที่ยอดเยี่ยมแต่ทางเว็บไซต์ WhoScored กลับระบุว่าแข้งรายนี้ยังมีการผ่านบอลที่ไม่ค่อยจะเนียนนัก แน่นอนว่าโซชาจะยังคงยึดในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดิมและภาพแดนกลางที่แฟนผีจินตนาการไว้ก็คือฟานเดอร์บีกยืนต่ำคู่กับพอล ป็อกบาโดยมีบูโน่ แฟร์นันเดสอาละวาดอยู่ด้านบนทว่าในความเป็นจริงแล้วหากส่งคู่หูดัตเฟรนลงยืนคู่กันจริงๆสมดุลตรงกลางของยูไนเต็ดจะเสียไปทันทีเนื่องจากทั้งสองต่างเป็นนักเตะที่ถนัดการเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกและมันคงจะเสียของถ้าบังคับให้คนใดคนหนึ่งต้องลงไปเล่นเกมรับ กับระบบ 4-3-3 แล้วยิ่งแล้วใหญ่ เพราะต้องมีใครสักคนยืนปักหลักอยู่หน้าแนวรับคนเดียวซึ่งด้วยสไตล์การเล่นของทั้งฟานเดอร์บีกและพอล ป็อกบาเราสามารถพูดได้เลยว่าทั้งคู่รับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือการที่ฟานเดอร์บีกเข้ามา rotation กับพอล ป็อกบาหรือบูโน่โดยมีเนมันยามาติชคอยทำงานในเกมรับให้ แต่อย่างไรก็ตามถ้าดูจากโปรแกรมการแข่งขันที่เปลี่ยนจากยูโรป้าเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงสภาพของเพลย์เมเกอร์ฝอยทองเมื่อฤดูกาลก่อนที่โดนเข็นลงสนามจนแทบจะต้องให้ออกซิเจนปีศาจแดงก็จำเป็นจะต้องมีนักเตะเกรดพรีเมียมเข้ามาเป็นกำลังเสริมและมิดฟิลด์จากแดนกังหันลมรายนี้จะได้รับโอกาสลงเล่นแบบเต็มอิ่มแน่นอน มาคาราฟอร์ดและบูโน่ แฟร์นันเดสเก็บความดีใจไว้ไม่อยู่ ถูกใจข่าวที่แมนยูกำลังจะได้ตัวดอนนี่ ฟานเดเบกมิดฟิลด์อาแจ็กมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนคนข่าวชื่อดังรวมถึงสำนักข่าวใหญ่หลายแห่งรายงานตรงกันเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าปีศาจแดงกำลังจะได้ตัวดอนนี่ ฟานเดเบกกองกลางชาวดัตช์เข้ามาร่วมทัพด้วยสนนราคา 40 ล้านยูโรกับสัญญายาวระดับ 5 ปี มาคาราฟอร์ดยินดีอย่างยิ่งที่ทีมจะได้นักเตะใหม่มาเสริมทัพเป็นรายแรก โดยเข้าไปกดไลค์ทวิตเตอร์รายงานข่าวของโรมาโนขณะที่บูโน่ เฟร์นันเดสก็ไปกดไลค์ข่าวจากอินสตาแกรมของ 433 ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ตอดีตมิดฟิลด์คนดังระบุดอนนี่ ฟานเดอเบกคู่ควรกับการย้ายซบทีมระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมเชื่อว่าแข้งวัย 23 จะทำให้ปีศาจแดงเป็นทีมที่ดีขึ้นมาได้ เพราะมองว่าแมนยูกำลังขาดนักเตะแบบนี้พอดี ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ตอดีตยอดกองกลางชาวดัตช์กล่าวว่าดอนนี่ ฟานเดอเบกมิดฟิลด์ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสมควรได้ย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเพราะมองว่าแข้งวัย 23 ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมสุดๆในช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวระหว่างดอนนี่ ฟานเดอเบกกับแมนยูไนเต็ดรุนแรงสุดๆจนถึงขั้นที่ลือกันว่าในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้เขาเตรียมที่จะเข้ารับการตรวจร่างกายแล้ว โดยดาวเตะชาวดัตช์ถือเป็นผลผลิตของอะคาเดมี่ของอาแจ็คและอยู่กับทีมชุดใหญ่ของอาแจ็คมาตั้งแต่ปี 2015 ฟานเดอร์ฟาร์เผยว่า ดอนนี่สมควรจะได้ย้ายทีมแบบนี้แล้วเขาเล่นให้อาแจ็คได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมา และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังต้องการนักเตะแบบนี้อยู่พอดี นี่เป็นการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราเช่นกันเพราะตอนนี้เราทุกคนจะได้ตามเชียร์เขาอย่างเต็มที่นี่เป็นการย้ายทีมที่คู่ควรทุกประการ แมนยูเตรียมล่าอูบาเมกาโน่เสริมแกร่งแนวรับ หลังจากที่ทีมใกล้จะได้ตัวดอนนี่ ฟานเดเบกมิดฟิลด์จากอาแจ็คล่าสุดเดลิเมลและ ESPN สื่ออังกฤษเผยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางแผนที่จะดึงตัวดาโย อูบาเมกาโน่ปะกันหลังตัวเก่งของแอร์เบไลซิกมาร่วมทีมเป็นรายต่อไป แมนยูกำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวอูบาเมกาโน่ปะกันหลังชาวฝรั่งเศสของแอร์เบไลซิกมาร่วมทีมต่อจากดอนนี่ ฟานเดเบกที่ใกล้เปิดตัวกับปีศาจแดงอย่างเป็นทางการ ดาวเตะวัย 21 กลายเป็นผู้เล่นเนื้อหอมมากที่สุดคนหนึ่งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากเจ้าตัวเหลือสัญญากับต้นสังกัดแค่ปีเดียวโดยช่วงที่ผ่านมามียักษ์ใหญ่หลายทีมให้ความสนใจทั้งบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิกและอาร์เซนอล ล่าสุดมีรายงานระบุปีศาจแดงกำลังวางแผนที่จะคว้ากองหลังเลือดน้ำหอมโดยหวังให้นักเตะเข้ามาช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้แนวรับมาเป็นคู่หูรายใหม่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ หลังจากเวลานี้ตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์เหลือเพียงวิกตอร์ ลินเดเลิฟและเอริกไบยี่เท่านั้นที่ไว้ใจได้ ทั้งนี้ในตอนแรกเชื่อกันว่าอูปาเมกาโนมีค่าฉีกสัญญา 52.5 ล้านปอนด์แต่ตัวเลขจะลดลงเหลือ 37 ล้านปอนด์หากเซ็นสัญญาหลังจบฤดูกาล 2020 สำหรับอูปาเมกาโนเพิ่งจะถูกดิดิเย่เดชองนายใหญ่ทีมชาติฝรั่งเศสเรียกตัวติดทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในชุดที่จะทำศึกยูฟ่าเนชั่นลีกกับสวีเดนและโครเอเชีย